สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์ขอประชาสัมพันธ์การถามตอบ TOP HIT เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ประจำเดือนธันวาคม 2567 ดังนี้ค่ะ
คำถามที่ 1 หน่วยงานได้ประกาศประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding โดยได้กำหนดให้มีการขายเอกสารประกวดราคา ซึ่งมีผู้ยื่นข้อเสนอมา 2 ราย เมื่อครบกำหนดการชำระเงินค่าซื้อเอกสารประกวดราคา ปรากฏว่าผู้ยื่นข้อเสนอทั้ง 2 รายไม่ได้ชำระเงินค่าซื้อเอกสาร ภายในกำหนดเวลา กรณีนี้หน่วยงานจะต้องพิจารณาอย่างไร คำตอบก็คือ ให้ถือว่าผู้ยื่นข้อเสนอทั้งสองรายไม่มีสิทธิ์ในการยื่นข้อเสนอในครั้งนี้ และหน่วยงานของรัฐต้องไม่พิจารณาข้อเสนอของผู้เสนอราคารายดังกล่าวค่ะ ในกรณีนี้จะเป็นไปตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.2/ว508 ลงวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ค่ะ
คำถามที่ 2 กรณีที่หน่วยงานพิจารณาอุทธรณ์แล้ว จะรายงานความเห็นอุทธรณ์ให้กรมบัญชีกลางผ่านช่องทางใด คำตอบก็คือ กรณีที่ไม่เห็นด้วยกับการอุทธรณ์ให้หน่วยงานของรัฐรายงานความเห็นพร้อมทั้งเหตุผล ไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายใน 3 วันทำการ นับแต่วันที่ครบกำหนด ทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ของกรมบัญชีกลาง สารบรรณ @cgd.go.th เท่านั้นค่ะ
กรณีนี้จะเป็นไปตามหนังสือคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน กรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กควงเล็บกอร 0405.5/ว620 ลงวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ค่ะ
คำถามที่ 3 หน่วยงานของรัฐเรียกผู้ชนะการเสนอราคาต่ำสุดรายที่ 1 มาลงนามในสัญญา แต่ไม่มา ถ้าจะเรียกผู้เสนอราคาต่ำรายถัดไปมาลงนามในสัญญา ต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบก็คือ ให้หน่วยงานของรัฐเรียกผู้เสนอราคาต่ำรายถัดไปมาลงนามในสัญญาได้ ตามระเบียบข้อ 55 วงเล็บ 3 วรรค 2 โดยให้หน่วยงานของรัฐทำการประกาศเปลี่ยนแปลงประกาศผู้ชนะการเสนอราคา และทำหนังสือแจ้งให้มาลงนามในสัญญาได้ โดยไม่ต้องรอให้ล่วงพ้นระยะเวลาอุทธรณ์แต่อย่างใดค่ะ
คำถามที่ 4 ผู้ยื่นเสนอราคาชำระค่าซื้อเอกสารประกวดราคา แต่ชำระเงินไม่ครบ และส่งหลักฐานการชำระเงินครบถ้วน ในขั้นตอนการเลือกรายการในระบบ EGP ขั้นตอนการดาวน์โหลดเอกสาร สถานะการชำระค่าเอกสารจะเลือกรายการใด ดังนี้ค่ะ 1. ไม่ชำระเงิน 2. ชำระเงินแต่ไม่ส่งหลักฐาน 3. ชำระเงินและส่งหลักฐาน
คำตอบก็คือ ให้เลือกข้อ 1 นะคะ ไม่ชำระเงินค่ะ
ในกรณีนี้จะเป็นไปตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ด่วนที่สุดที่กควงเล็บกวจ 0405.2/ว508 ลงวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ข้อ 2 วรรค 3 วงเล็บ 1 ไม่ชำระค่าซื้อเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือชำระไม่ครบถ้วนค่ะ คำถามที่ 5 หน่วยงานอยู่ระหว่างการพิจารณาผลการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ แต่พบว่าหน่วยงานกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะไม่ถูกต้อง ต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบก็คือ หากหน่วยงานของรัฐระบุข้อมูลไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วน ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ ไม่ว่าทั้งหมดหรือแค่บางส่วน ให้หน่วยงานของรัฐยกเลิกการดำเนินการซื้อหรือจ้างในครั้งนั้น แล้วดำเนินการใหม่ให้ถูกต้องค่ะ ในกรณีนี้จะเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. 2560 ข้อ 53 ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำถามคำตอบ TOP HIT การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐประจำเดือนธันวาคม 2567 และท่านยังสามารถติดตามสาระดีๆได้อีกได้ที่ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบุรีรัมย์หรือโทร 044-666-516 อีเมล brm@cgd.go.th หรือเว็บไซต์ www.cgd.go.th/brm ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ